รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เด็กมหนึ่งเลยนะ สางไง เตี้ย นี่ก็จำเกิน
เป็นยาเป็นยาไป ไม่ต้องไปไป
นี่ก็เก๋เลยนี่ใหญ่นะเดี๋ยวเรื่องนี้ว่าไหมฮะ
ร้านจะไป
เฮ้ยไปเสือเลยนะ นี่สิการไหมเอ้ย นี่ยังไม่เรียนมากแล้วมึงนี่
ความได้
แหวนไหมเอ้ย
ความเลยไป
ยกมือ แล้วพวกมึงอยากอยู่ที่แบบสงบสุขกันนะมึงลองผ่านบททดสอบของพวกเรา หกสิบเก้าข้อ
ไปไหม ก็ไม่ได้
พอไหม ต่อไปนะเป็นบททดสอบข้อที่หนึ่งพวกมึงต้องทนความร้อนจากเกาเหนียวให้ได้นะ อะไร
นี่คือบทนี่คือบททดสอบแรก
นี่คือบททดสอบเด็กของมึงนะทนความร้อนจากเกาเหนียว หน้าปากหน้าฝานะ คนต่อไป คนต่อไป
เออเจ็บแรง
คนนี้นะ
อยากเข้ามาดิ
เก๋นะ
กูได้แล้ว ข้อสอง บทสู้ลงทุนความร้อนจากการอมตาให้ได้เข้าใจไหม
โกด้านนะมึงต้นความร้อนจากเกาด้านเจ๊กได้
ข้อสี่ บทสู้ต้นความร้อนจากแสงแดดได้กันใช่ไหม
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ข้อห้าพวกมึงต้องกว้างเพลง
ศาลตัดสินออกมาจนทนไม่ได้ เลยต้องขอหลบหนีจากประเทศไทย
ไป
ที่เลือก
มาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดี กว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคนสาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันที หรอกนะ
ก็ บททรงต้นความร้อนจากข้าเน็บถอยได้ โอเค
พี่พี่ๆคะ ก่อนจะเอาขาแนบท่อขอเป็นเปลี่ยนสวมวิญญาณสกอยก่อนได้ไหมคะ
เชิญ
สองสาม เฮ้ยแก เฮ้ย เฮ้ย
เอาละ กอที่แปดพวกมึงต้นความร้อนในการกินมาม่าให้ได้ ไปเลย
พวกเธอจำได้ไหมว่า ตอนที่เราไปดูกันเสิร์ตพี่ๆกัน ที่พี่พี่บอกว่าขอเสียงหน่อยเหรอ ที่พวกเราบอกว่า
ต่อไปนี้นะ เป็นบอสจะชอบกอทุกตาย พวกมึงต้องตับไม่ได้แน่
มัน
ในที่สุดผมดูกาแฟผู้ชายแต่ต้องไปก้มผู้ชายคนนั้นเลยเลย โอ้ยร้อนเอ้ย ร้อนจังเลยอ่ะ เรื่องอะไร